สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้ Honey อรพิมค่ะ มาพบกับทุกคนอีกแล้วนะคะ วันนี้พาทุกคนมาขุดมันเลือดค่ะ มันที่แบบเอามาแกงทำกับข้าวบ้านๆเราเนี่ยนะคะ เขาเรียก เขาเรียกว่ามันเลือดเนาะไม่รู้ว่าภาษาภาษาแบบว่าทางการเขาเรียกว่าอะไรนะ น่าจะคล้ายๆกันเนี่ยนะ
มันมือเสือนี่แหละ
เป็น เออมันมือเสือแม่บอกมันมือเสือเนี่ยนะคะแม่กำลังขุดให้
มันตีนเสือ
คือแบบดินแข็งมาก ไม่ได้รดน้ำไม่ได้ใส่ฝุ่นเลย แต่เขาก็ยังอุตส่าห์ลงหัวให้กินนะคะ เมื่อวานแกงไปแล้วนะคะ รอบนึง อันนี้กำลังมาขุดกันอีกรอบ
เฮ้ย แมงมุมวิ่งเป็น
แมงมุมแมงมุมเอ้ยช่างมันไม่เป็นไร ขอให้มันอย่ากัดนะคะ นี่กำลังขุดนะคะ เมื่อกี้ขุดไปแล้วหัวนึง เมื่อวานแม่ขุดไปแล้ว ได้แบบหัวเล็กหัวน้อยเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ไปแกงหม้อนึงอร่อยมาก วันนี้กำลังขุดอีกค่ะ ดูนะคะ ทุกคนดูอันนี้คือ อันนี้จะเป็นต้นมะกรูดนะคะ แล้วเขาก็แบบว่า เขามีเครืออะไรที่แบบเลื้อยอยู่กับต้นมะกรูดไง แล้วคราวนี้เครือเขาตายแล้ว แต่แต่หัวเขาอะ เขาเรียกว่าหัวหัวแม่มันนะคะมันยังอยู่ตรงนี้ ทีนี้เราก็จะมาขุดเอาตรงเนี้ยไปแกงนะคะ คนดูดินแข็งมาก อันนี้อยู่หลังบ้านเลยนะคะ อยู่กับต้นมะกรูด เมื่อวานแกงหม้อหนึ่งอร่อยอร่อย วันนี้จะแกงอีกสักหม้อหนึ่งนะคะ ใส่ผักชีลาวนะ ใส่ผักชีฝอยๆอ่ะ โอ้ยแซ่บ ใส่ปลาย่างนิดนึง ใส่ปลาร้านิดหน่อยนะคะ อร่อยมากเลย นี่นะคะกำลังขุดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูหัวมัน เนื้อเนื้อข้างในของเขาก็จะเป็นสีขาวๆนะคะ แต่ว่าเปลือกรอบนอกก็จะเป็นสีดำๆพอเรา เราปาดอะค่ะ เราปอกออกมาเนี่ยค่ะ มันจะมีความม่วงๆเคลือบผิว สีขาวๆของเขาอยู่นะคะ หลายๆคนน่าจะรู้จักนะตามตามบ้านบ้านๆเราเนี่ยน่าจะมีเนาะแต่ในเมืองอาจจะไม่ค่อยเห็นกันสักเท่าไหร่ โอ้หัวใหญ่มากเลยแม่ อ่าได้แล้ว อ้าย ไม่ใหญ่ไม่ขอดูขอดูขอดู หน่อย อ๋อนี่เอง
แล้วก็ต้นก็เต้น
เป็นอย่างนี้เอง ขอขอสับให้ดูผิวนิดนึงได้ไหมคะ ขอสับดูผิว มันเป็นยังไง เป็นสีแบบ ขาวๆ อ่า นี่ไง มีความม่วงๆ ขาวๆ นี่นี่นี่แบบนี้ แบบนี้นะคะ ทุกคน อ่า เผื่อใครไม่เคยเห็นเนี่ยนะคะ เอ้ย มหัศจรรย์ มีอีกเหรอ
หมดแล้ว
หมดแล้ว แล้วแล้วนี่แม่ทำอะไร
ปลูก
ฝังมันไว้ อ๋อ เดี๋ยวมันก็งอกเนี่ย
อืม
อ๋อ
พูดมา
โอเคค่ะทุกคนเนี่ยนะคะ พามาดูเข้าสวนชวนอิ่มหลังบ้าน อี พี สาม วันนี้ของเราเสนอตอนมันเลือดนะคะ โอเคไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืม subscribe กันด้วยนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ